มารถไปพบกับเจ้าหน้าที่นะคะได้ที่บขส และนอกจากนี้นะคะนอกจากคนไร้ที่พึ่งนะคะเราจะมีการมา สร้างแล้วก็กระชับเครือข่ายการทำงานผ่านโมเดล Protection Service Plan นะคะที่มีที่อยู่อาศัยบางท่านเนี่ยต้องส่งกลับภูมิลำเนาอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะเราจะใช้วิธีการแบบองค์รวมกลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในสุพรรณบุรีนะคะเรายังจัดจุดประสานงานแบบนี้ นำร่องที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเพื่อประกาศเจตนารมณ์เป็นจังหวัดแล้วก็นักเรียนจากวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีด้วยค่ะจำนวนแปดร้อยคนนะคะถือว่าเป็นจังหวัดนำร่องที่ล่ามภาษามือในวันนี้ค่ะคุณม่อนเพลงรบทิติคุณดิรกและ
พวกเราทั้งหลายท่านจตุพรโรจนะพานิชอธิบดีนะคิดกรมพัฒนาสังคม ผู้สืบสานงานพ่อบรรหารนั่นงาน
ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ศิลปอาชาท่านสรชัดสุขจิตสภาผู้แทนราษฎรผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านณัฐพัฒน์สุวรรณและสวัสดิการท่านจตุพรโรจนะพานิชสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผู้บริหารหน่วยงานจังหวัดสุพรรณบุรีของคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีภายใต้แนวคิด
เฝ้าระวังเพื่อไม่ให้เกิด คนไร้ที่พึ่งตามโครงการที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มอบหมายได้นำเอาจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่นำร่อง
นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดปลอดภัยคนไทยไม่ไร้บ้านนะครับ ซึ่งคนไร้ที่พึ่งนั้นกราบเรียนว่า เป็นกลุ่มประชากรที่มีจำนวนมากนะครับแต่ว่าประสบปัญหาที่การขยับเรียกขยับชั้นฐานะทางเศรษฐกิจที่ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนั้นก็เป็นความท้าทายสำคัญ ปัญหาบางประการที่จะนับว่าเป็นปัญหา จากการเปลี่ยน
ไทยไม่ไร้บ้านนะครับ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับ ในการที่ผลักดันให้สังคมไทยของเรานั้นเดินไปข้างหน้าได้ เมื่อเช้านี้เองผมได้มีโอกาสอ่านข่าว บอกว่าจำนวนประชากรของประเทศไทย จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดลงไป สามหมื่นห้าพัน กว่าคน ทำให้วันนี้เรามีประชากรของประเทศไทยอยู่ หกสิบหก ล้าน ห้าหมื่น กว่าชีวิต ถ้าหากยังเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ แปลว่าทุกๆคนครับที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะอายุเท่าใด ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก คนวัยแรงงาน ผู้สูงอายุทุกๆคน และที่สำคัญครับ ทุกๆสถานะ ไม่ว่าจะเป็นคนพิการ คนปกติทั่วไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นทรัพยากรบุคคล เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศไทยในการที่จะผลักดันไปข้างหน้า วันนี้สภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยจะเดินไปข้างหน้าได้ ต้องอาศัยแรงงาน ต้องอาศัยการทำงาน ต้องอาศัยสิ่งที่เขาเรียกว่าผลผลิตจากคนทุกๆคน ดังนั้นการคุ้มครองกับคนไทยที่ยังขาดที่พักอาศัย ที่ยังขาดที่พึ่ง วันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทุกหน่วยของภาคราชการไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ แต่เป็นหน้าที่ของทุกๆหน่วยงานที่จะต้องมาร่วมกัน แล้วก็ทำงานร่วมกันประสานงานบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องคนไร้บ้านและคนไร้ที่พึ่ง ยังโชคดีนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดทุกท่าน วันนี้เรามีทั้งท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี มีทั้งท่านสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษานะครับ และหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานของจังหวัดสุพรรณบุรีที่มาร่วมแรงร่วมใจกัน กลไกกลไกที่สำคัญในการทำงานของจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ว่าจะเป็นในระดับท้องถิ่น วันนี้เราก็มีท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีมาร่วมงานกับเรา การทำงานร่วมกันในทุกองค์คาพยพครับ จะเป็นการดูแลพี่น้องประชาชนในทุกเพศ ในทุกวัย ให้ทุกท่านนั้น นอกจากจะมีที่พักอาศัยแล้ว ยังจะต้องมีอาชีพ ยังจะต้องสามารถหาเลี้ยงดูตัวเอง หรือแม้แต่บุคคลที่เรารัก เพื่อให้สังคมไทยของเรานั้นพัฒนาไปได้ในทุกๆมิติ ประเทศไทยของเราจะมีสภาพเศรษฐกิจที่จะเดินหน้า เข้มแข็งและมั่นคงยั่งยืนได้เท่าใด ขึ้นอยู่กับว่าทุกๆองค์ประกอบของสังคมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรีที่เรานั่งกันอยู่ในที่นี้ และยังที่ไม่ได้มาอีกมากมายนั้น ท่านมีความมั่นคงในชีวิต มีปัจจัยสี่ มีบ้าน เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ยารักษาโรคนะครับ ได้มากน้อยแค่ไหน นี่เป็นบทบาทของกระทรวงพมที่ผมเองได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการมาจนถึงวันนี้นะครับ ห้าเดือนกว่าจะหกเดือนแล้ว และผมถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญของประเทศไทยในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทั้ง หกสิบหก ล้านคนนะครับ ที่จะเดินหน้าไปข้างหน้าด้วยกัน กลุ่มที่ ผมต้องเรียกว่า เวลาคนไร้บ้านนั้นวันนี้หลายคนอาจจะนึกถึงเพียงแค่คนที่ไม่มีบ้านจะอยู่ แต่จริงๆแล้วยังมีหลายปัจจัยนะครับเพราะว่าบุคคลหลายกลุ่มอย่างเช่นผู้มีอาการป่วยทางจิตผมเองก็เพิ่งทราบว่าบางคนก็ชอบที่จะอยู่ข้างนอกไม่อยากอยู่บ้านอยากจะเป็นคนที่เรียกว่านอนดูดาวนะครับแล้วก็หลังติดดินแล้วก็จะเร่ร่อนไปเรื่อยๆพออยู่ไปนานๆเข้ามันก็จะพัฒนากลายเป็นผู้มีอาการทางจิตแล้วก็ไปเรื่องอื่นๆอีกมากมาย คนไร้บ้านและไร้ที่พึ่งโดยแท้จริงและก็ขอเป็นกำลังใจครับให้กับทุกๆหน่วยงาน
สองหนึ่ง ขอเสียงปรบมือนะคะนี่จะเป็นถือว่าเป็นการสานพลังเครือข่ายนะคะเครือข่ายทั้งสิบเอ็ดหน่วยงานเจ็ดสิบเจ็ดหมู่บ้านนะคะที่เรารวมทุนทางสังคมงานพิธีเปิดในวันนี้นะคะต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพ เรียบร้อยนะคะสำหรับภาพชุดต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านสักขีพยานยังอยู่ที่บริเวณด้านบน ขอขอบพระคุณนะคะ สำหรับในปีนี้นะคะถือว่าเป็นการรวมพลังนะคะจำนวนแปดร้อยคนนะคะทั้งเครือข่าย ในลำดับต่อไปยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะเรา
ฝากคนที่นั่งรถแล้วถ้าเกิดสิบคนฝากคนนั่งรถไปก็เรียบร้อยเลยสินี่อ่าอ่างั้นเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะจ๊ะจ้า อ่าโชคดีนะครับ
หน่วยงาน Tesco Lotus โรบินสันด้วยนะคะที่สนับสนุนของเป็นนะคะ
นี่มายังไงจ๊ะนี่ หลานมาส่งแล้วเขามารับหรือเปล่า อ่าจ้าจ้าจ้าสาธุสาธุสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหแล้วแล้วนั่งไหนแล้วจ๊ะเนี่ย มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ไร้ที่พึ่ง
ขณะนี้นะคะเราอยู่ที่ตอนสิบโมงเช้านะคะ
คิดว่าจะ ดูแลไป
โอ้สาธุครับสาธุ
ก็เชื่อมโยงตอนนี้ทั้งที่ในวัดก็มีอยู่ประมาณสิบ
โอ้
สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตรงนี้ดูเรื่องจิต
เป็นเครื่องวัดความดันอัตโนมัตินะคะ
อ่า ตอนนี้ทวัดของผมแล้วพุ่งพรวดเลยล่ะเดิน อ่า โอ้โห
ถ้าถ้ามีโอกาสเชิญท่านไปสิเชิญเชิญท่านไปเยี่ยมค่ะ
อยู่ที่ไหนเอ่ยครับเพชรบุรีโอเคอำเภออยู่ที่เมืองเลย
เนี่ย
โอ้ใส่กระติกน้ำ
ใบนี้เขาประกวดได้ที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
ใส่กระติกน้ำใส่โอ้โห
เนี่ยเขาประกวด นี่ลายยากนะเนี่ย
โอ้โห
บัตรประชาชนได้เลย
อ่าโชคดีครับโชคดีครับ ครับวันนี้นะครับกระทรวงพมกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมทำกิจกรรมที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับภายใต้หัวข้อ ทานโทษจังหวัดปลอดภัยคนไทยไม่ไร้บ้านนะครับเป็นการที่กระทรวงพมนั้นเป็นแกนหลักและร่วมกับอีกหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขนะครับรวมไปถึงหน่วยงานองค์กรปกครองท้องถิ่นในพื้นที่ในการที่จะดูแลนะครับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรีกว่า แปดแสน ชีวิตนะครับให้มีความมั่นคงในชีวิตให้มีความมั่นคงในที่พักอาศัยเพราะว่าวันนี้หัวใจสำคัญของการดำรงชีพแน่นอนหนึ่งในนั้นก็คือปัจจัยสี่คือบ้านพักอาศัย การที่วันนี้ได้รับจากรายงานจากท่านผู้ว่านะครับว่า บุรี คนไร้บ้านอยู่อีกไม่ถึงสามสิบรายนะครับประมาณยี่สิบกว่ารายเท่านั้น ในสิ้นปีนี้เราจะเห็นจังหวัดสุพรรณบุรีที่ปลอดจากคนไร้บ้านเพราะว่าปัญหาเรื่องคนไร้บ้านนั้นบางครั้งไม่ใช่เพียงเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัยแต่จะลามไปจนถึงเรื่องเป็นผู้ป่วยทางจิตนะครับซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้การดูแลไม่ได้เยียวยาหรือแก้ไขได้ทันท่วงทีนั้นก็จะพัฒนาความป่วยนั้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเป็นภาระให้กับทางการแพทย์นะครับให้กับบุคลากร ดังนั้นงานในวันนี้ทางกระทรวงพมต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆหน่วยงานในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและท่านผู้นำท้องถิ่นและหัวหน้าส่วนราชการที่ได้มาร่วมกันผนึกกำลังทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีนั้นเป็นจังหวัดนำร่องในโครงการตัวอย่างนะครับว่าจังหวัดปลอดภัยคนไทยไม่ไร้บ้านเมื่อมีความมั่นคงในชีวิตเมื่อมีที่พักอาศัยสิ่งที่ตามมาก็จะเป็นการทำงานที่มีรายได้นะครับและท้ายที่สุดก็จะทำให้สังคมในจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็หวังว่าจะได้พัฒนาให้กับทุกๆจังหวัดนะครับทำให้คนไทยทั้งประเทศไม่ไม่ต้องไร้บ้านอีกต่อไปนะครับ
ในอนาคตมีแนวทางเกี่ยวกับไร้บ้านไหมคะ
การที่จะหาที่พักอาศัยนะครับให้กับคนไร้บ้านนั้นไม่ใช่เพียงแค่หาบ้านให้อยู่แต่การเสริมศักยภาพการสร้างอาชีพการหาอาชีพให้กับพวกเขาเหล่านั้นมีความจำเป็นและสำคัญไม่แพ้กันเพราะว่าถ้าหากว่ามีบ้านแต่ไม่มีรายได้ ไม่สามารถ รายได้มาจับจ่ายใช้สอยในการดำรงชีพประจำวันนะครับดังนั้นหน้าที่ของกระทรวงพมไม่ใช่เพียงแค่หาบ้านให้อยู่แต่ต้องเสริมสร้างศักยภาพแล้วก็หาอาชีพนะครับผลักดันให้มีรายได้เพื่อให้ทุกคนนั้นได้เป็นบุคลากรเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของสังคมไทยนะครับ